One, two, one, two, one, two, one, two.
โอเค หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยเช็ดความสะอาดเลยเราจะไป test กันนะครับ ว่ามันจะปลดล็อกได้จริงไหมครับ เวลารถวิ่งเนาะขนาดวิ่งไปเรารับชมกันได้เลย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับต้า T Auto Shop นะครับ วันนี้เรามากับเจ้านะครับ Fortuner นะครับ Legender สองพันยี่สิบ คันนี้ใหม่ป้ายแดงเลย เราจะทำการ DIY นะครับปลั๊กปลดล็อกหน้าจอนะครับ ให้ดูภาพได้ขณะรถขับขี่นะครับ ขั้นตอนวิธีการถอดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับมาถึงในรถนะครับ วิธีการถอดนะครับ เริ่มต้นเราจะถอดตัวกรอบของตัวช่องแอร์นี่ก่อนนะครับ โดยใช้เคียงพลาสติกนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ อ่าถอดออกมาเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเจ้าสองตัวนี้ออกนะครับ โดยการดึงออกมา อ่า ออกแรงนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวหาที่เก็บของไว้ก่อนนะครับ โอเค ต่อไปก็ถอดเจ้ากรอบตัวเครื่องเล่นนี้ออกก่อนนะครับ เฟรมตัวนี้ นี่ แล้วก็ปลดปลั๊กออกไปเลยนะครับผม นี่ แล้วก็จะมีน็อตยึดเครื่องเล่นอยู่สี่ตัวนะครับ ค่อยๆถอดออกแล้วก็ระวังน็อตตกลงไปใต้คอนโซลด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก่อนดึงออกมาเนี่ยเราหาผ้าก่อนนะครับ มาคลุมบริเวณนี้ไว้ก่อนนะครับ การเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงเครื่องเล่นออกมา เดี๋ยวเครื่องเล่นมันเป็นโลหะเนาะแล้วมันจะไปขูดพวกลายไม้หรือว่าบางคันเป็นเปียโนแบ็กอะไรพวกนี้ครับ เป็นรอยได้ง่ายนะครับ เราหาผ้ามาคลุมไว้ก่อน อ่า อ่าแล้วก็ดึงออกมา โอเคปลดสายออกไปก่อนก็ได้นะครับ ปลดออกไปหมดเลย โอเคเอาวางไว้ต่อไปเราจะดูหน้าตาปลั๊กปลดล็อกนะครับ โอเคครับนี่ครับตัวนี้คือเจ้าหน้าตาปลั๊กปลดล็อกนะครับตัวนี้จะเป็นแบบตรงรุ่นนะครับ มาพร้อมสวิตช์ปิดเปิดนะครับสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ก็คือเราจะใช้ปิดเปิดในระบบนำทางนะครับถ้าเราใช้ระบบนำทางเราก็จะกดเปิดตัวนี้ก็คือเป็นชุดสายชุดเซตนะครับตรงรุ่นมาเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์เป็นตัวนี้ นี่ครับสวิตช์ unlock ดี วี ดี เห็นไหมฮะ สวิตช์เนี่ยเราจะใส่ตำแหน่งไหนนะครับสวิตช์รถคันรุ่นนี้เราก็ใส่ไว้ตำแหน่งนี้เลยนะครับบล็อกก็จะตรงช่องของมันเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อครับสายสองเส้นนี้ไม่สามารถสลับกันได้นะครับเพราะว่าพินมันจะคนละแบบเนาะ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ผมก็เสียบสายเข้าไปนะครับตามพินนะครับมันจะเสียบสลับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันจะมี พินสองอันมันจะไม่เหมือนกันนะ เสียบง่ายๆนะครับแค่นี้นะครับเสียบเสร็จ สายตัวนี้เราก็จะเดินมารอไว้กับช่องนี้นะครับ เสียบแล้วก็ดันเข้าไปครับว่าสวิตช์ตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับสวยงามตัวนี้ต่อไปก็ประกอบเครื่องเล่นกลับคืนนะครับ เราทำการเสียบสายแล้วก็ตรงนี้เราจะทำการเก็บด้วยการพันเทปโฟมครับเพื่อมันเกิดเสียงเหมือนเดิมนะครับเพื่อไม่ให้เสียงเพราะว่าปลั๊กตัวนี้มันจะถูกไว้ข้างในแล้วก็ มันอาจจะไปโดนพวกเนี่ยกระทบ กับพลาสติกหรือว่าเหล็กข้างในให้มันเกิดเสียงได้นะครับเราก็จะทำการเนี่ยฮะ พันตัวนี้ไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดเสียง มาพันเสร็จแล้วเราเราก็ใส่คันเร่งกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ง่ายครับเสียบปลั๊กคืนเหมือนเดิม เนี่ยเสียบครบเสร็จแล้วแล้วก็ ประกอบกลับขึ้นเหมือนเดิม ตอนประกอบก็ง่ายๆครับก็คือทำย้อนกลับขั้นตอนแรกที่เราทำมานะครับ มันปีนะ เดี๋ยวของป้าได้ไงเห็นป้าเสียบไปกัน อืม วิ่งอย่างเงี้ย โอเค หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยเช็ดทำความสะอาดเลยเราจะไป test กันนะครับ ว่ามันจะปลดล็อกได้จริงไหมครับ เวลารถวิ่งเนาะขนาดวิ่งไปเรารับชมกันได้เลย นี่นะครับ ก็คือตอนนี้รถวิ่งอยู่ความเร็วนะครับ ยี่สิบ นะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ปลั๊กปลดล็อกเนี่ย มันจะทำหน้าที่ต่อเมื่อทำให้ภาพนะครับวิดีโอนะครับ ดูได้ในขณะรถวิ่งเท่านั้นนะครับ ปลั๊กปลดล็อกไม่สามารถทำให้หน้าจอเนี่ยลิงก์ภาพต่างๆ หรือลิงก์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในเครื่องเล่นได้นะครับ คือไอ้พวกลิงก์ต่างๆเนี่ยเครื่องเล่นเราอ่ะในพื้นฐานเนี่ยมันต้องมีรองรับก่อนอยู่แล้ว วิธี test ง่ายๆก็คือเราจอดรถเลยครับยังในตอนที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เราจอดรถดึงเบรกมือนะครับ test ดูว่าเครื่องเล่นเราอ่ะเล่นไฟล์หรือว่าเล่นอะไรเกี่ยวกับภาพวิดีโอได้ไหมอะไรครับ ถ้าเล่นภาพหรือเล่นไฟล์ไหนได้เนี่ย แล้วก็ขับรถไปเนี่ยภาพมันตัดอ่ะ อันเนี้ยก็คือในส่วนของปลั๊กปลดล็อกเนาะ คือมันจะทำงานทำหน้าที่แบบนี้นะครับ ก็คือว่าให้รถวิ่งไปเนี่ยภาพเรายังโชว์อยู่ปกตินะครับ อันนี้เน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าบางท่านค่อนข้างจะสับสนนะครับ ว่าใส่ปลั๊กปลดล็อกไปแล้วเนี่ย ภาพโทรศัพท์จะเข้าหน้าจอได้เลยนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเครื่องเล่นเราไม่รองรับอย่างเครื่องเล่นอย่างคันนี้เครื่องเล่นรองรับนะครับ ก็สามารถเข้าได้นะครับ ก็คือดูได้เนาะ โอเค โอเคครับ เรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ที่เครื่องเล่นตัวนี้สามารถทำได้ครับ ก็คือตัวนี้ครับ Miracast นะครับ ก็ มันจะใช้ชื่อครับ Miracast แต่ว่าในโทรศัพท์เราเนี่ยก็จะเป็น Screen Mirror บ้างนะครับ การฉายภาพหน้าจอบ้าง หรือว่า Mirror Link อะไรเงี้ยครับ โทรศัพท์แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนาะชื่อที่ใช้ ส่วนในเครื่องเนี้ย แนะนำก็คือมันมีเฉพาะใน Android นะครับ iPhone ใช้ไม่ได้เนาะ นี่ครับ มันก็จะมีนะครับอย่างตัวนี้มันจะขึ้นเป็นการฉายภาพแบบไร้สาย เราก็ กด ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะค้นหาเนี่ยฮะเจอได้นะครับคำทีแล้วกดต่อเข้าไปเลย ก็จะถามตรงหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็กดตอบตกลงไป เนี่ยครับแค่นี้นะครับง่ายๆครับ Android นะครับ เครื่องเล่นไหนนะครับไม่ใช่โทรศัพท์ท่านใดนะครับที่รองรับระบบนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อหน้าจอเข้ามาได้นะครับ เพื่อเราจะไปดู YouTube อะไรพวกนี้ครับ เนี่ยฮะ มันจะขึ้นตามหน้าจอของเรา มันก็ ง่ายต่อการใช้งานนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมลืม test ให้ดูนะครับ หลังจากเราติดตั้งปลั๊กปลดล็อกเสร็จหมดแล้วนะ เรามา test ฟังก์ชันเดิมของรถว่ามันจะใช้งานได้ครบหรือเปล่านะครับ อันดับแรกก็คือกล้องมองถอยนะครับ นี่ครับ ออกปกตินะครับ หลักๆเลยคือกล้องถอยหลังเนาะ ออกได้ครบปกติทุกอย่างต้องใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากเราติดตั้งปลั๊กปลดล็อกเสร็จไปแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอฝากคลิปงาน DIY นะครับ ปลั๊กปลดล็อกนะ ใส่ Fortuner Legender สองพันยี่สิบ ไว้หน้าที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิป DIY นะต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาเอาอะไรมาเป็นงาน DIY อีกนะครับ ให้เราทำกัน ง่ายๆ ให้ดูขั้นตอนนะครับ การถอดการประกอบนี้นะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ